สัพพะกตระกตมาอุภยาอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมาปุพพาปาราอปราดักขินาอุตราอัทรายาตาเอตาอิมาอามุกิงเอกาอุภาทวิติจตุตุมหาอัมหาอิติสัตตวิสติสัพพนามานิตานิสัพพนามาตาติริงคานิสัพพะกตระกตมาอุภยะอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมาปุพพาปาราอปาราทักขินาอุตราอัทรายาตาเอตาอิมาอามุกิงเอกาอุภาทวิติจตุตุมมะ หาอิติสัตวิสติสัพพนามานิตานิสัพพนามัตตาติริงคานิกตระกตมาอุภยาอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมาปุปปาปาราอปาราดักขินาอุตราอัตรายาตาเอตาอิมาอามุกิงเอกาอุปาทวิติจตุตุมหาอัมหาอิติสัตวิสติสัพพนามานิตานิสัพพนามาตาติริงคานิสัพพนามียี่สิบเจ็ดศัพท์คือสัพพะกัตระกัตมะอุภยาอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมะปุพพาปาราอปราดักขินาอุตราอัตระยาตาเอตาอิมาอมุกิงเอกะอุภาทวิติจตุตุมหาอัมหา บทเหล่านั้นเป็นได้สามริงเพราะเป็นชื่อของนามทั้งปวง ยาสัทธาปทมาราไดปุงเรงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาโยเยดุติยายังเยตติยาเยนะเยหิเยภิจตุทิยสะเยสังเยสานังปัญจมิยามายสมาเยหิเยภิชัตถิยสะเยสังเยสานังสัตตมียมหิยสมิงเยสุยาสัทธาปทมาราไดอิทิริงเอกวจนะพหุวจนะปัทมายายายาโยดุติยายังยายาโยตติยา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 หิยาภิจตุติยาสายายายาสังยาสานังปัญจมิยายายาหิยาภิชัตติยาสายายายาสังยาสานังสัตตมิยาสังยายายาสุยาสัทธาปทมาราได นปุงสการิงเอกวจนะพหุวจนะปัทมายังยานิดุติยายังยานิตติยาเยนะเยหิเยภิจตุทิยสาเยสังเยสานังปัญจมิยัมหายสมาเยหิเยภิจติยสะเยสังเยสานังสัตมิยัมหิยสมิงเยสุตสัทธาปทมารานันปุงริงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาโสเนเตดุติยานังตังเนเตตติยาเนนะเตนะเนหิเนภิเตหิเตภิจตุทิอัสสะนะสะตัสสะเนสังเนสานังเตสังเตสานังปัญจมิอัสมานะสมาตัสมานามาตมาเนหิเนภิเตหิเตภิชาติอัสสะนะสะตัสสะเนสังเนสานังเตสังเตสานังสัตมิอัสมิงนะสมิงตัสมิงนัมหิตัมหิเนสุเตสุ ตาสัทธาปทมารานันอิทิริงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาสานาตานโยตโยดุติยานังตังนาตานโยตโยตติยานายาตายะ นาภิตาหิตาภิจตุติติสายาตัสสายาอัสสายานัสสายาติสาตัสสาอัสสานัสสานายาตายะนาสังนาสานังตาสังตาสานังปัญจมีนายาตาหิ ตาหิตา นาภิ ติติสายาตัสสายาอัสสายานัสสายาติสาตัสสาอัสสานัสสานายาตายานาสังนาสานังตาสังตาสานังสัตมีติสังตาสังอัสสังนาสังนายังตายังนาสุตาสุตสัทธาปทมารานันนะปุงสังการิงเอกวจนะบหุวจนะปัทมานังตังนานิตานิดุติยานังตังนานิตานิตติยาเนนะเตนะเนหิเนภิเตหิเตภิจตุทิอาสานัสสะตัสสะเนสังเนสานะเตสังเตสานังปัญจมิอัสมานัสมาตัสมานัมหาตมาเนหิเนภิเตหิเตภิชัตติอาสานัสสะตัสสะเนสังเนสานังเตสังเตสานังสัตตมีอัสมิงนัสมิงตัสมิงนัมหิตัมหิเนสุเตสุ เอตสัทธาปทมารานันปุงริงเอกวัจนะพหุวจนะปัทมาเอโสเอเตดุติยาเอตังเอเตตติยาเอเตนะเอเตหิเอเตภิจตุติเอตัสสะเอเตสังเอเตสานังปัญจมิเอตมหาเอตัสสมาเอเตหิเอเตภิชาติเอตัสสะเอเตสังเอเตสานังสัตตมิเอตัมหิเอตัสสมิงเอเตสุเอตาสัทธาปทมารานันอิทิริงเอกวัจนะพหุวจนะปัทมาเอสาเอตาเอตาโยดุติยาเอตังเอตาเอตาโยตติยาเอตายาเอตาหิเอตาภิจตุติเอติสายาเอติสาเอตายาเอตาสังเอตาสานังปัญจมิเอตายาเอตาหิเอตาภิชาติเอติสายาเอติสาเอตายาเอตาสังเอตาสานังสัตตมิเอติสังเอตายังเอตาสุ เอตาสัทธาปทมารานันนะปุงสกะเรงเอกวัจนะวะหุวัจนะปัทมาเอตังเอตานิดุติยาเอตังเอตานิตติยาเอเตนะเอเตหิเอเตภิจตุติเอตาสาเอเตสังเอเตสานังปัญจมิเอตมหาเอตสมาเอเตหิเอเตภิชาติเอตสะเอเตสังเอเตสานังสัตตมิเอตัมหิเอตัสมิงเอเตสุอิมัสสัทธาปทมารานิปุงริงเอกวัจนะวะหุวัจนะปัทมาอายังอิเมดุติยาอิมังอิเมตติยาอเนนาอิมินาเอหิเอภิอิเมหิอิเมภิจตุติอาสาอิมัสสะเอสังเอสานังอิเมสังอิเมสานังปัญจมิอัสมาอิมัสมาอิมัมมาเอหิเอภิอิเมหิอิเมภิชาติอาสาอิมัสสะเอสังเอสานังอิเมสังอิเมสานังสัตตมิอัสมิงอิมัสมิงอิมัมหิเอสุอิเมสุอิมาสัทธาปทมารานิอิทิริงเอกวัจนะวะหุวัจนะปัทมาอายังอิมาอิมาโยดุติยาอิมังอิมาอิมาโยตติยาอิมายะอิมาหิอิมาภิจตุติอาสายะอิมิสายะอาสาอิมิสาอิมายะอิมาสังอิมาสานังปัญจมิอิมายะอิมาหิอิมาภิชาติอาสายะอิมิสายะอาสาอิมิสาอิมายะอิมาสังอิมาสานังสัตตมิอาสังอิมิสังอิมิสาอิมายังอิมาโส อิมัสสทะปทมารานินาปุงสการิงเอกวัจนะพหุวัจนะปัทมาอิทังอิมังอิมานิดุติยาอิทังอิมังอิมานิตติยาอเนนาอิมินาเอหิเอภิอิเมหิอิเมภิจตุติอัสสะอิเมสสะเอสังเอสานังอิเมสังอิเมสานังปัญจมิอัสสมาอิมัสสมาอิมัมหาเอหิเอภิอิเมหิอิเมภิชาติอัสสะอิมัสสะเอสังเอสานังอิเมสังอิเมสานังสัตตมิอัสสมิงอิมัสสมิงอิมัมมิเอสุอิเมสุ